สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้า มื้อนี้มาดามบูกับพามาเบิง ธรรมชาติป่าแปดร้อยไร่นะคะ มาเบิงต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกกระเทียมก็เป็นดอกแล้วนะคะ อันนี้คือดอกกระเทียมแล้วนะคะ มาจ้า นี่เลยจ้า วันนี้เราก็ได้นำทีมงานชุดปฏิบัติธรรมมาชมป่าและมาถ่ายภาพบรรยากาศ ธรรมชาติป่าแปดร้อยไร่ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ เรามาชม พร้อมๆกันเลยจ้า ชุดปฏิบัติธรรม ชุดนี้ สวยงามมากค่ะ มาชมกันเลย
มีสมณะที่เป็นปัญญา ที่ผู้เคย เป็นกาวิชาธรรมชา ปัญญา
แม่จะเข้ากล้อง
โอ้ยจะ เขาถ่ายหรือยัง
นี่ไงถ่ายแล้วเขาถ่ายเลย
แล้วก็มองด้วยนะ
เอาไปน้ำเนี่ย เออเนี่ยเดินมา
ผ่าน อุ้ย
เตรียมมานั่งสมาธิพี่น้องมาบุญใหญ่นำกันเด้อจ้ะเด้อ ชมธรรมชาติอันสวยงามของป่าแปดร้อยไร่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็ชุดปฏิบัติธรรมของเราค่ะ เตรียมพร้อมเพื่อที่จะ ถ่ายภาพบรรยากาศในป่า มาให้พี่ๆน้องๆได้ รับชมกันค่ะ ร่มรื่นมากค่ะ เขียวขจีไปด้วยใบไม้ อันนี้ธรรมชาติป่าแปดร้อยไร่นะคะ
ที่เพิ่งจะแตกใบผลิ
ที่นี่ประเทศเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มี
ธรรมชาติสวยงามจริงๆค่ะ อากาศวันนี้ก็สุดยอดมากเลยค่ะ
ชุด ทีม
ไม่ร้อนไม่หนาวอากาศกำลังพอดีเลยค่ะ
นั่งสมาธิ นั่งสมาธินะคะวันนี้เราก็เข้าป่าแปดร้อยไร่มานั่งสมาธิร่วมกันค่ะนี่ค่ะ
นี่ก็เป็นชุดปฏิบัติธรรมของเรานะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ เก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้ได้ชมกันค่ะเพื่อนๆ
อันนี้ก็ทีมงานที่ มานั่งสมาธิกันนะคะ
สวยแล้วอ้ามเอ้ยอย่าช้าหลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้มีบุญทุกท่าน
เหลือเชื่อเลยมือ
Hello everyone. Hello everyone.
สวยมากเลยค่ะป้า เฮ้ยเดี๋ยวยุงกันเลยไม่ธรรมดานะเนี่ย ห้าโก
ไม่เอาจริงๆมันจะต้องมีของแท้ น้ำใสใสด้วยเนี่ย ใช่ เห็นแล้วหิวน้ำ
มา มันสะท้อนแสงไม่ค่อยเห็น ไม่เป็นไรนะพี่เห็นเนาะอืม
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ หลังจากเราปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วนะคะก็ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายค่ะ วันนี้ก็มา ปล่อย อารมณ์ปล่อย อารมณ์ที่เสียเน่าๆลงทะเลกันนะคะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มนะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศในท้องทะเลมาให้ได้ชมกันค่ะ ก็ก่อนที่จะมาถึงทะเลเราก็ผ่านป่าก็มาดามก็เก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศในป่าแปดร้อยไร่มา ให้ได้ชมกันแล้วนะคะ หลังจากเรา เก็บเกี่ยวภาพในป่ามา ให้ชมกันแล้วเราก็มาชมทะเลกันค่ะ เวลาตอนนี้ก็สามทุ่มนะคะ ก็ตะวันตกดินของประเทศเดน ตะวัน ตกดินก็ประมาณ สามทุ่มนะคะ ก็พอดีเลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ พระอาทิตย์ตกดิน ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน สามทุ่มค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะบรรยากาศสามทุ่มของประเทศเดนมาร์กนะคะ หลังจากเราปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเราก็มา เก็บภาพบรรยากาศ สวยๆ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ปฏิบัติธรรมชุดนี้ก็มีมาทั้งหมด ห้า ประเทศนะคะ ก็มีประเทศโปแลนด์ ประเทศอิตาลี ประเทศเยอรมัน แล้วก็ประเทศนอร์เวย์ ประเทศเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ ก็รวมก็ประมาณ ห้า ประเทศ มาอยู่ร่วมกันนะคะ มาอยู่ร่วมกันปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ ก็เอาบุญทุกทุกบุญ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็รวมปฏิบัติธรรมเที่ยวนี้ก็เจ็ดวันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันสุดท้ายเนาะ